วันที่ 10 มิถุนายน 2568 รวมพลังศึกษานิเทศสร้างสรรค์คุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 PLC กับการพัฒนาระบบนิเทศแนวใหม่ ทิศทางการนิเทศที่เน้นการโค้ชและการเป็นพี่เลี้ยง เครื่องมือและนวัตกรรมการประเมินผลที่หลากหลาย การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล การสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการนิเทศ กับโรงเรียนและภาคีเครือข่าย PLC เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กรณีศึกษาและแนวปฏิบัติที่ดี การใช้ข้อมูลจากการนิเทศเพื่อการวางแผนและพัฒนา การนำข้อมูลมาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อการตัดสินใจ
ศึกษานิเทศก์รุ่นใหม่เผชิญพร้อมใจกันเดิน สู่ฝันไม่ไกล สพป.เพชรบนทางยิ่งใหญ่ สร้างฝันสดใส เติมเต็มพลัง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน รวมพลังนิเทศสร้างสรรค์ คุณภาพการศึกษาเราฝัน ร่วมก้าวไปด้วยกันนิเทศไทย เขต 3 คือบ้านที่เราภูมิใจทุกก้าวที่ไป ไม่เคยเดียวดาย เพื่อนพ้องคือแรงกำลังหัวใจ เราพร้อมเคียงข้างไม่มีวันจาง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน รวมพลังนิเทศสร้างสรรค์ คุณภาพการศึกษาเราฝัน ร่วมก้าวไปด้วยกันนิเทศไทย ทางข้างหน้าแม้จะยากเย็น เรายังมั่นใจไม่เคยล้ำเข็น ด้วยศรัทธาและใจที่ไม่เป็น นิเทศจะเด่นตลอดไป จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน รวมพลังนิเทศสร้างสรรค์ คุณภาพการศึกษาเราฝัน ร่วมก้าวไปด้วยกันนิเทศไทย ทางข้างหน้า